สาม ขั้นตอนยืดอายุการใช้งานโช้คง่ายๆ ด้วยตัวคุณ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ล้างโช้คอย่างสม่ำเสมอ เพียงเตรียมอุปกรณ์เพียง สาม อย่างเท่านั้น ได้แก่น้ำเปล่า แปรง และผ้า ฉีดน้ำสะอาดไปบริเวณแกนโช้คและใช้แปรงขัดเบาๆ หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำเปล่าอีกที ซึ่งวิธีนี้จะช่วยลดคราบฝุ่นคราบสิ่งสกปรกและยังช่วยลดโอกาสโช้ครั่วได้เป็นอย่างดี ขั้นตอนที่ สอง ควรเช็คอัตราการรับน้ำหนักของโช้คคุณ และเลี่ยงการบรรทุกเกินน้ำหนักที่โช้คกำหนด เพราะถ้าโช้ครับน้ำหนักมากเกินไปเป็นระยะเวลานานๆ อาจจะส่งผลทำให้โช้ครั่วและแตกได้เลย ขั้นตอนที่ สาม เช็คค่าต่างๆ ให้เหมาะกับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นค่า preload rebound และ compression เพื่อให้ตัวโช้คทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และคำเตือนควรได้รับคำแนะนำหรือปรับค่าต่างๆ จากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนนี้โช้คของคุณก็กลับมาพร้อมใช้งานแถมสะอาดเหมือนใหม่อีกด้วย ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกลับไปดูแลโช้คของคุณกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาโช้คใหม่ จะเน้นฟังก์ชัน เน้นหล่อ เน้นนุ่ม เน้นหนึบ Motofiix ยินดีให้บริการพร้อมรองรับทุกการใช้งานของคุณแน่นอน พร้อมบริการหลังการขายอีกเพียบ หรือจะเข้ามาจับเข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษากันก็ไม่มีปัญหาครับ เรามีทีมช่างมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาคุณแน่นอน และตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด สาม สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย สามสิบสี่ และสาขาพระโขนง หรือท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถ add ไลน์ตรงนี้เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ